ช่วงนี้อากาศหนาวเจ๊ปรับตัวไม่ค่อยทันรู้สึกเหมือนจะไม่สบายผัวอีเจ๊หมูก็เลยลงมือเปิดครัวทำเมนูร้อนๆสดคล่องคอให้ร่างกายเจ๊อบอุ่น อย่างเมนูแกงจืดวุ้นเส้นโบราณ ก่อนอื่นก็มาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนเลยค่ะผัวอีเจก็จะนำหมูสับสีชมพูสดแทรกมันขาวๆน่ารับประทาน มาหมักกับซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำตาลอ้อย ตบท้ายด้วยสามเกลอจากนั้นผัวอีเจก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากัน แล้วก็หมักพักเอาไว้ก่อนนะ จากนั้นผัวอีเจก็เอาเต้าหู้ไข่สีเหลืองน่ารับประทาน มาหั่นให้เป็นชิ้นๆขนาดพอดีคำ หั่นเบาๆกันนะคะ ระวังหั่นแรงแล้วเต้าหู้จะแตกหมด จากนั้นก็นำขึ้นฉ่ายและต้นหอมสีเขียวสดที่เพิ่งได้มาจากตลาด มาหั่นเป็นท่อนๆ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป แล้วผัวอีเจเนี่ยก็เอาเห็ดหูหนูที่ล้างดินออกหมดแล้ว มาหั่นให้เป็นชิ้นๆ โดยหั่นส่วนโคนทิ้ง จากนั้นก็นำผักกาดขาวที่เพิ่งล้างจนสะอาด มาหั่นแกนส่วนที่แข็งออก แล้วก็หั่นให้เป็นท่อนๆขนาดพอดีคำ อย่าเล็กจนเกินไป เดี๋ยวเวลาต้มแล้วผักจะหดเละเอานะ แล้วก็นำลูกชิ้นมาผ่าครึ่ง แล้วผัวอีเจเนี่ยก็นำวัตถุดิบลับอย่างดอกไม้จีนมาล้างในน้ำให้สะอาด แล้วผัวอีเจก็นำมาผูกเพื่อความสวยงาม ต่อมาก็มาเริ่มทำแกงจืดกันเลยจ้าผัวอีเจก็ตั้งน้ำบนหม้อไฟกลาง รอจนน้ำเดือด ก็ใส่กุ้งแห้งลงไป ตามด้วยซุปก้อน ดอกไม้จีน เห็ดหูหนู แล้วก็ของอร่อยอย่างหมูก้อนที่ได้หมักเอาไว้ลงไปปั้น อย่าใหญ่มากนะ เดี๋ยวข้างในไม่สุก แล้วผัวอีเจก็ใส่ผักกาดลงไปตามทีหลัง พอถ้าใส่ก่อนเนี่ยเดี๋ยวผักจะเปื่อยและเละเอา เพิ่มความอร่อยด้วยซอสปรุงรส น้ำตาล เกลือ และตบท้ายด้วยลูกชิ้น คนให้ทุกอย่างสุกทั่วกัน ก็ใส่วุ้นเส้นกับเต้าหู้ลงไป จากนั้นก็ค่อยๆคนให้เข้ากัน เพราะคนแรงเนี่ยจะทำให้เต้าหู้แตกและวุ้นเส้นจะอืดได้ พอทุกอย่างเริ่มสุกส่งกลิ่นหอม ก็ใส่ต้นหอมซอยกับกระเทียมเจียว เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ปิดไฟยกหม้อออกจากเตาตักใส่ชาม กับเมนูแกงจืดวุ้นเส้นโบราณ ที่บอกได้เลยว่าวุ้นเส้นเหนียวหนึบ น้ำซุปหวานสดคล่องคอ กับหมูเด้งนุ่มๆ อร่อยจนต้องบอกให้ทำเพิ่มกันเลยเลยค่ะ ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ